ง วันนี้ทั้งคู่จะมาในเพลงคนเจ้าน้ำตาแอมหมายเลข5ครับ
ทั้งที่รู้จบไปแล้ว รู้ทั้งรู้ว่าไม่รัก ยังจะอยากพูดจาทักทายเมื่อเจอ รู้ว่าเขาไม่เปลี่ยนใจ รู้ทั้งรู้เขาไม่แคร์ยังอุตส่าห์แอบเผลอคิดเพ้อฝัน ไป
ไม่เคยจำไม่เข้าใจเหตุใดยังรักและฝังใจ ที่เขาทำมันโหดร้ายเปลี่ยนตัวเอง ปรับตัวเองก็ยังทำไม่ได้ ก็คำว่ารักมันค้างมันคาในใจ ก็ยังหวั่นไหวในใจอยู่ดี
ตัวเองทุกวัน ให้หันไปทางอื่น เวลาที่เขานั้นเข้ามา
บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเรา ไม่เปลี่ยนจากเดิม Oh, บอกตัวเองทุกวันให้หันไปทางอื่น
ไปทางอื่น
เวลาที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้า
ทำเป็นคนเจ้าน้ำตา
อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขา
รู้ว่าเรา
ไม่เปลี่ยน จากเดิม
แอมกับนิวนะครับในเพลงคนเจ้าน้ำตานะครับ โอ้โห ผ่านไปเรียบร้อยนะฮะ โหเห็นขนตาหนูแล้วพี่อยากจะยืมไปผลิตไม้ขนไก่ที่บ้านนิดนึงได้ไหม
ให้มันเข้ากับทรงผมให้มันพลิ้วๆแบบนี้
พลิ้วๆใช่ไหมอยากบอกอะไรน้องแอม
น้องแอมคุณคือคุณหลวงจริงๆขออนุญาตพี่มานะคะขอเป็นมณีจันทร์นะคะวันนี้
นะฮะและผลงานเป็นไงตอนนี้โอ้โหเรียกว่า เสียงตอบรับดีมากนะ
อัลบั้ม Next Step นะคะก็นิวกับจิ๋วก็คลอดอัลบั้มที่2แล้ว
ครับ
อยากเห็นว่าจิ๋วได้ข่าวว่ามานั่งเชียร์น้องแอมด้วยค่ะ
จิ๋วมาจิ๋วมา เนี่ยอยู่นี้นะครับ
ไม่ขาดกันไม่ขาดกันนะ
ซ่อนตัวอยู่ในหมู่พมร
ใช่แล้วก็ขอบคุณสำหรับการตอบรับนะคะแล้วก็ ทุกๆคนที่ติดตามนิวตั้งแต่ The Star 1จนถึงตอนนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณนิวด้วยนะฮะที่กลับมาเยือนเวทีเดอะสตาร์ของเรานะครับนิวเดอะสตา
ค่ะ สู้ๆ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ร์ ไหวไหม
ไหวสิอย่าเหยียบพังน้องแล้วกัน อยากใส่เหรอ
เปล่าเดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดน เราไปกันที่พี่เพชรเลยครับ
แฟรงค์ได้ใจพี่จริงๆเห็นนี่ติ้งอยากจะบอกตั้งแต่ตอนทักเรื่องขนตาแล้วจะเอาไปทำ ใส่เอง ว่ากันเรื่องแอมนะครับแอมก็ยังรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ในฐานะที่เป็นนักร้อง ที่ เก่งนะครับ แต่มีเรื่องตินิดนึงนะครับไอ้ช่วงที่เป็น ศัพท์เทคนิคนิดนึงนะครับ counter melody ที่ร้องสอดไส้กันไปมาตรงนี้แอมเกรงมาก เหมือนไม่มีความมั่นใจ ปล่อยมันออกมาเถอะผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก พี่บอกหลายๆน้องๆหลายคนอยู่ตลอดเวลาว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่ยืนอยู่บนเวทีแล้วทำอะไรถูก 100% ต่อให้ศิลปินอันดับหนึ่งของโลก คือเขาผิดหมดแหละแต่ว่าตรงนี้มันถ้ามันกลมกลืนแล้วมันไปได้ สร้างความสุขให้คนดู คุณก็ประสบความสำเร็จนั่นแหละ
ครับ
พี่โจครับ
ต้องบอกว่าเลือดรุ่นพี่รุ่นน้องเดอะสตาร์นี่มันแรงนะเพราะมันเข้ากันแล้วมันดูดีมากๆนะครับแอมกับนิวเนี่ยนะครับแล้วพี่ขอบอกว่าการที่เอาเพลงของศิลปินอื่นมาร้องแล้วเราเป็นตัวของเราเองได้และมีจิตวิญญาณเป็นการเป็นตัวของแอมและแอมสามารถร้องได้ดีขนาดนี้พี่ประทับใจมากๆแอมพัฒนาการดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้น สิ่งที่อยากเห็นที่สุดก็คือว่าสองคนสุดท้ายบนเวทีเดอะสตาร์นะครับพี่คิดว่าจะเจอนะครับพี่คิดว่าจะได้เจอแอมแล้วก็ขอชมว่า คอร์ด counterpoint ที่ร้องไม่เปลี่ยนจากเดิมคุณทำได้ดีมากครับขอให้คุณโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
พี่มาครับ
วันนี้เนี่ยนิวเขาเต็มจริง ๆ เลยนะเขาไม่เอายั้งไว้เลยนะ แต่ในขณะที่เขาเต็มมาขนาดนั้นเนี่ยนะถึงแม้เราจะเป็นเด็กใหม่เนี่ยแล้วก็อยู่กับศิลปินที่แบบว่าเสียงดีขนาดนั้นนะพี่ต้องขอบอกเลยนะว่าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาเท่าไหร่ ถึงแม้จะเป็นโทนเสียงของผู้ชายที่เราฟังเงี้ยนะมันก็จะไม่สูงเท่าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ดูแล้วมันสบายใจ ดูแล้วมันไม่รู้สึกจะอึดอัดหรือก็เคอะเขินใดๆทั้งสิ้น ถึงแม้มันจะมีประหม่ามันเป็นธรรมดานะกับเด็กๆที่ต้องมาอยู่กับรุ่นพี่ที่เก่งขนาดเนี้ยดังนั้นเนี่ยแต่ว่าโดยรวมภาพที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะ ยอดเยี่ยมมากๆ ไม่ต้องใช้คำว่าวิสิตอย่างแกหรอก
ขอบคุณครับ
พี่นกและพี่ต้องเน่งครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ยังข้องใจเอกกี้อยู่เลยอะค่ะว่าเอกกี้ทำไมต้องทักชุดน้องเขาขนาดนั้น
อยากใส่
ชุดน้องสวยมากพี่
ค่ะพี่ก็เลยพุ่งประเด็นไปที่น้องเอกว่าเอ๊ะน้องเอกสนใจเรื่องชุดน้องเหลือเกิน
วันสุดท้ายไม่แน่ครับพี่ค่ะ
เชียร์ค่ะเชียร์ค่ะใส่ชุดลายจุดลายจุดคุณหญิงกิรติได้ก็โอเคแล้วล่ะพี่
แอมครับคุณพี่ค่ะ แอมคุณพี่
วันนี้น้องแอมทำให้พี่ขนลุกได้อีกแล้วนะคะ คือยังไงไม่รู้ล่ะ คือพี่ๆจะว่ายังไงไม่รู้แต่สำหรับพี่เองเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันเป็นการประทะทางอารมณ์ที่ทำให้เราเนี่ยขนลุกแล้วรู้สึกไปด้วยมากๆค่ะ เอาใจช่วย1,000,000%เลย
พี่นกครับสำหรับแอมเป็นยังไงครับ
ค่ะร้องดีมากร้องดีมากวันนี้ทำได้ดีมากจริงๆนะคะเชียร์นะคะเต็มที่
ขอบคุณครับ นั่นคือความคิดเห็นจากเซเลบของเราครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบแอมส่งคะแนนให้เขาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข5แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลข5หลังจากนั้นกดโทรออกแอมหมายเลข5ขอบคุณแอมมากครับ